ชลลี่นี่มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย
ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาชื่อพิสารค่ะเขาจับน้องมาเพราะเข้าใจผิดจริงๆแล้วอ่ะเขาจับเขาจับพี่
แกเป็นชู้อีนางดีดีใช่ไหมวะ
จริงก็ใช่นะ
งั้นแกตาย
เอามันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ไป
เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า
ส่วนแกเองก็ไม่เบานี่หว่า ไปไป